ถามว่าเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเส้นประสาทโดนทำลายไปแล้วครับ ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้คดีอาญาจบไปแล้วครับผมก็เหลือฟ้องคดีแพ่งต่อ เรียกว่าชนะไหมก็เรียกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงครับผมแต่ว่าเราก็สามารถฟ้องคดีแพ่งต่อได้ครับ
มาที่คนนี้ค่ะ คนนี้ก็รักตัวเองรักครอบครัวมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแชมป์ชนาทิพย์นะคะ ก็เรื่องคดีฟ้องร้องตอนนี้ยังคงต่อสู้อยู่นะคะ ในคดีแพ่งนะคะ ต้องบอกค่ะว่าตอนนี้ชนะคดีอาญาไปแล้วรอแพ่งอีก สาม เดือนนะคะ แล้วก็จะมาสรุปว่าเป็นอย่างไรนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปสอนพิเศษสอนดำน้ำเลย เพราะว่างานรุม เจ็ด วันค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นยังไงไปฟังจากหนุ่มแชมป์ค่ะ
อ่าก็ช่วงนี้ถ่ายละครเยอะครับพี่เกือบทุกวันเลยก็เลยแบบไม่ค่อยได้สอนครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปดำน้ำเลย เพราะว่าเวลาดำน้ำเนี่ย มันเดินทางไกลอ่ะ ใช่มันต้องหลายวันใช่ครับผมมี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 ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมเยอะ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 มากเลยครับผมใช่ใช่
ก็มีใช่ไหมครับ ไม่ใจอ่อนให้ลูกศิษย์บ้างเหรอครับแบบว่า
คือก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แน่นจริงๆแน่นจริงๆครับผมเกือบทุกวันเลยใช่ครับก็จะน่าจะมีครับผมเนี่ยอาจจะจะมีจัดคลาสแล้วก็แบบเป็นผมสอนคนนึงแล้วก็มีคุณครูคอยมาช่วยประกบด้วยอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของคลาสเรียนครับผมไม่นะครับเพราะว่าเราเราตกลงกันว่าเราคนนึงจะทำอะไรอีกคนนึงจะทำอะไรเราจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนใช่ใช่ครับไม่มีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยถ้าเราคุยกันให้ให้เคลียร์แต่แรกเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเวลามากนะแต่เราช่วยส่วนนี้ส่วนนี้ได้นะ นายก็ทำส่วนนี้ไปอะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างเคลียร์นะครับผม มันก็มีเหงาบ้างพี่ตรงๆคือมันก็มีเหงาบ้างแต่ว่าพอมันมีเรื่องอื่นเข้ามาให้ทำอ่ะมันก็ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นเลยจริงๆเลยครับครอบครัวงานแล้วก็เงิน
ก็คือครอบครอบ
อ่าชัดเลยสามอย่างชีวิตคนเราไม่แน่นอนแล้วพ่อแม่ผมก็แก่แล้วยายผมก็แก่แล้วอะถ้าผมมีเวลาให้ครอบครัวได้ผมก็แบบอยากทุ่มให้เต็มที่ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนยาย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 ก็มีถามแบบยายยายผมแก่แล้วยายก็บอกไม่พาแฟนมาบ้านบ้างเออเออ อันนี้รอลุ้นอยู่ <laughs> ผมบอกโหทำงานขนาดนี้ยังไม่มีไหม เออก็หมายถึงแบบทำงานเยอะขนาดนี้แบบยังยังไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ยเอาเรื่องสุขภาพก่อนตอนนี้คุณพ่อก็ถามว่าเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เส้นประสาทโดนทำลายไปแล้วครับส่วนเรื่องคดีความตอนนี้คดีอาญาจบไปแล้วครับผมก็เหลือฟ้องคดีแพ่งต่อเรียกว่าชนะไหมก็เรียกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงครับผมแต่ว่าเราก็สามารถฟ้องคดีแพ่งต่อได้ครับผมเขาเครียดนะเขาเครียดเขาเครียดเหมือนกันคือคือเขาก็แก่แล้วพ่อผมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามแล้วครับเขาก็อยากใช้ชีวิตสงบ แต่คือเราก็ เราคุยกันว่าแต่เราสู้มาแล้วพ่อเราสู้มาแล้วเราก็ อยากสู้ให้ถึงที่สุดคุณพ่อก็บอกว่าอืมในในเมื่อแบบ ลูกๆลูกๆหรือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราสู้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันให้สุดครับมีความหวังครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทางเราก็ค่อนข้างมั่นใจในหลักฐานนะครับผมใช่ก็เดินหน้าสู้เต็มที่ครับผมพอเราสู้เราก็มีความหวังว่าเราจะแบบ มันจะสำเร็จตามที่เราต้องการตามที่เราหวังไว้ครับ
ส่งกำลังใจด้วยละกันนะคะบอกว่าตอนนี้คุณพ่อของหนุ่มแชมป์เนี่ยก็สู้เต็มที่แหละสู้ไปพร้อมแชมป์นะคะแชมป์บอกว่ารออีกสามเดือนนะคะตอนนี้รอคดีแพ่งเพราะว่าคดีอาญาคือชนะแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจด้วยนะคะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะถ่ายละครเจ็ดวันนะคะดูแลสุขภาพด้วยละกันนะคะสำหรับหนุ่มแชมป์ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ